สวัสดีครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปพาเจ้ายักษ์ไปเที่ยวนะครับ ก็มีเวลาว่างก็เลย นำเจ้าอันดานะครับ เป็นลูกนกอายุสี่เดือนกว่าๆนะครับผม ขึ้นฝึกกิ่งไว้เล่นสักตัวนะครับกะว่าจะไว้เล่นกิ่งเล่นกาวนะครับ จริงๆก็อยากเล่นดินไปด้วยครับก็ฝึกไปทั้งคู่ ไปทั้งสองอย่างครับแต่ว่า อายุเขายังน้อยอยู่ครับยังไม่กล้าให้ปะทะนกป่าเต็มๆยังไม่กล้าให้ลงดินเต็มที่ครับผม ก็พยายามจะฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าอันดาเนี่ยเป็น มาเลห้าสิบนะครับ เป็นนกใจใหญ่ใจมากนะครับปากเบาครับผม ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับไม่รู้จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ของจริงต้องไปวัดกันที่สนามครับผม ฝึกไปเรื่อยๆครับ จะหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมหรือเปล่าครับ ยังไงก็ ฝาก นานาฝากอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ติดตามและให้กำลังใจ กันด้วยนะครับผม ก็เป็นนกที่ยืนกิ่งได้นิ่งนะครับผม